อ่ะทีนี้ที่อยากให้ดูเป็นพิเศษคือเจ้าตัวนี้ เศษเจ็ดส่วนสอง มันพิเศษยังไงมันพิเศษตรงที่ เดี๋ยวนะขอย้ายตรงนี้ก่อนมันพิเศษตรงที่ดูจากรูปนี้นะ เรารู้ว่าหนึ่งเสี้ยวพิซซ่าเนี่ยหนึ่งเสี้ยวพิซซ่าตัวเนี้ย มันคือหนึ่งในสองถูกไหม มันคือครึ่งหนึ่งถูกไหม ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเราสามารถรวมสองชิ้นเข้าด้วยกันมันจะกลายเป็น หนึ่งชิ้นถูกต้องไหมครับมันจะกลายเป็นหนึ่งชิ้นแบบนี้ เหมือนกันเรามี คู่นี้ประกบกันกลายเป็นหนึ่งชิ้นถูกไหมครับ ประกบกันกลายเป็นอีกหนึ่งชิ้นแล้วมันก็จะเหลือเพียงแค่ เศษ เสี้ยวตรงนี้ แบบนี้ถูกไหมครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าจริงๆแล้ว เราก็สามารถเขียนมันให้อยู่ในรูปของ เศษส่วนคละได้ถูกต้องไหมครับเหมือนตัวอย่างที่สองจำได้ไหมเศษส่วนคละคือเศษส่วนที่มีตัวจำนวนเต็มหรือเป็นชิ้นพิซซ่าเต็มเต็มถาด โอเคไหมดังนั้นข้อนี้เรามีหนึ่ง สอง สาม สาม สามจำนวนคละสามเต็มถาดถูกต้องไหมครับและเรายังเหลืออีก ตัวนี้ก็คือเหลืออีกหนึ่งชิ้นจากทั้งหมดด้วยการแบ่งออกเป็นสองชิ้นแบบนี้ โอเคนะซึ่งจริงๆแล้วคุ้นๆไหมการที่เราจัดเป็นหนึ่ง สอง สามแบบนี้การจัดหมวดหมู่แต่ละหมวดหมู่เท่าๆกันมันคือการ หารถูกต้องไหมครับการหาร หารยังไงก็คืออ่ะดูนะจริงๆแล้วเราเท่ากับว่าเราเอา เจ็ด ไปหารสองถูกต้องไหมครับเราได้ทั้งหมด สาม เศษ หนึ่งถูกไหมเพียงแต่เราเขียนสามเศษหนึ่งตัวนี้ให้อยู่ในรูปเศษส่วน อยู่ในรูปเศษส่วนยังไงก็คือดูนะ สามที่เราได้เนี่ยเป็นจำนวนคละเราเขียนตรงจำนวนคละ แล้วก็เศษชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเศษ เราก็เขียนไปตรงที่เศษหนึ่งตรงนี้ โอเคไหมครับ ส่วนเจ้าตัวส่วนเนี่ยตัวส่วนมันจะเหมือนเดิมเสมอ โอเคไหมเนื่องจากว่าเราตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องการแบ่งเป็นสองส่วน หนึ่ง หนึ่งถาดเราต้องการแบ่งเป็นสองส่วนเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงขนาดของมันได้แล้วถูกไหมเมื่อเราตัดไปแล้วดังนั้นสองตัวนี้จะเท่าเดิมเสมอ แบบนี้โอเคไหมครับ อ่ะ กลับกันถ้าเราสามารถเปลี่ยนเศษส่วนเกินให้เป็นเศษส่วนคละได้ เศษส่วนคละ สาม เศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้ ก็จะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นเศษส่วนเกินแบบนี้ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ หมายความว่าไงหมายความว่าอ่ะดูความหมายของมันอีกทีหนึ่งนะหมายความว่าเรามี สามถาดถูกไหมครับสามถาดหนึ่ง สอง สามแล้วก็อีกหนึ่งส่วนย่อยถูกไหมหนึ่งชิ้นหนึ่งเสี้ยวแบบนี้ เรารู้แล้วว่าหนึ่งถาดเนี่ย เกิดจากการแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหมครับ เศษส่วนเกินคือเรานับชิ้น ทุกๆชิ้นเลยที่เราแบ่งไปเราไม่นับเต็มถาดถูกไหมมันก็คือเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดถูกไหมครับดังนั้นมันเปรียบเสมือนกับอะไรมันเปรียบเสมือนกับว่าเรามีสามถาด แต่ละถาดเราแบ่งออกเป็นสองชิ้นดังนั้นเราคูณสอง และเราเหลือเศษหนึ่งเราบวกหนึ่ง ถูกต้องไหมครับอ่ะสามคูณสองเป็นหกถูกต้องไหมครับหกแล้วไปบวกหนึ่งดังนั้นคำตอบ คือเจ็ดชิ้นเจ็ดชิ้นอย่างที่บอกเหมือนเดิม เรามีส่วนเท่าไหร่ส่วนจะเท่าเดิมเสมอเนื่องจากว่าเราตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะตัดเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เลยรู้ว่า สามเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยจริงๆถ้าเราเอา เราเอาสองตัวเนี้ย ไปคูณกับสามถูกต้องไหมครับได้หก และเราก็มาบวกเศษตัวสุดท้ายบวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ เจ็ดแบบนี้โอเคไหมครับ อ่ะ อย่าเพิ่งงงมันอาจจะเยอะนิดนึงให้ลองค่อยๆทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆและจะเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่ะลองดูนะครับ